คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการตั้งค่าว่าให้เขาเนี่ยปิดเครื่องแบบนับถอยหลังยังไงของรุ่น 07S ครับผมวิธีการทำง่ายนิดเดียวเลยครับอ่ะถ้าเกิดว่าเราอยากดูในคู่มือนะครับก็อยู่ที่หน้าที่ 4 นะครับหัวข้อที่ 4.7 นะอ่ะมาทำกันดีกว่า อย่างแรกนะครับเราสังเกตปุ่ม 3 ปุ่มนี้นะ ให้เราทำการกดค้างไว้นะครับผมพร้อมกันเลยนะ3ปุ่มพร้อมกันเอา3 2 1 กดเลยปุ๊บจนกว่าจะมีไฟกระพริบนะครับตรงมุมซ้ายล่าง มาแล้วนะครับกระพริบแบบนี้นะครับก็คือ เขาเนี่ยจะปิดเครื่องในครึ่งชั่วโมงนะครับผมปุ่มถัดไปนะครับถ้าเราเลื่อนเข้าไปนะ เขาก็จะกระพริบกระพริบอย่างนี้นะครับนั่นก็คือ4ชั่วโมงครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็น8ชั่วโมงครับผมถัดมาเนี่ยก็จะเป็น12ชั่วโมงครับและอันสุดท้ายก็คือไม่ต้องให้เขาปิดเครื่องอัตโนมัตินะเรามาปิดเองนะครับถ้าเราต้องการจะยืนยันให้กดปุ่มอุณหภูมิแบบนี้นะครับกดไปเลยปุ๊บ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งครับให้กลับมาหน้าปัจจุบันนี่แค่นี้นะครับเป็นอันเรียบร้อยแล้ว และถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยสงสัยหรือจำไม่ได้หรือว่าทำไม่ได้ยังไงนะครับสามารถแอดไลน์แอด ULKA กันมาได้เลยและถ้าเกิดว่าอยากโทรคุยกับพนักงานโทรมาที่ 020556626 ครับ ULKA ไม่ทิ้งลูกค้าดูแลตลอดชีวิตครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ